มึงคิดว่ากูไหวปะวะ
เอาว่ะ เอาว่ะ
ไอ้เหี้ยโซนเห็นภาพชัดจัด กูสัตว์กูจะกั้นหายใจลำแล้วกูจะลำเร็วขึ้น
Mega kill Mega kill
เฮ้ยมาดิเหี้ยกั้นหายใจลำ mega kill
Fairest lady, thine lips are like, whatever, I'll finish this later.
เพื่ออะไรก็ไม่รู้
ตี 3:30ไอ้เหี้ยผมตื่นมา3 วันแล้วเข้าวันที่4เมื่อวานวันที่4คือเมื่อวาน
Begin.
วันที่4คือเมื่อวาน เมื่อวานกะจะมา stream เลยบอกกับเจมไว้ว่าอะไรนะนี่กูตื่นเวลานี้ตี 3:30เดี๋ยวกูอยู่เนี่ยเดี๋ยวสักทุ่มนึงเนี่ยเดี๋ยวกู stream เนี่ย
Any ladies here that need saving?
เดี๋ยวกู stream อะไรนะเจมที่กูบอกมึงอ่ะ
Three!
กู stream มันก็อยู่ได้แล้วใช่ปะกูฝืน
อืม
stream แต่ทุ่มนึงเลย ผมก็เลยโอเคว่าจะ stream ทุ่มหนึ่งเมื่อวานนะ
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
คิดไปคิดมาไอ้เหี้ย เอ้ยง่วงว่ะ ถ้า stream แบบง่วงๆสู้เราแบบนอนบนเตียงดีกว่าแล้วเราก็ฝืนจนถึงตี 2ตี 3แล้วค่อยนอนรอบนี้โอเคเราก็สู้อยู่บนเตียงครับไม่กะไม่ stream ไอ้เจมโทรปลุกตอน 3 ทุ่ม พอดี
That's good to folks.
กูรับสายไหมเจม
รับก็แย่แล้ว
ไอ้สัสกูหลับ 2 ทุ่ม
เหี้ย
กูหลับ 2 ทุ่ม ไอ้เหี้ยทำมาตั้งหลายวันไอ้เหี้ยกลับมาหลับ 2 ทุ่ม กูตื่นเที่ยงคืน
Any ladies here that need saving?
ไอ้เหี้ยไวกว่าเดิมอีกโอ้ชีวิตไอ้เอ้ยไมเกรนแดกเลยอะแบบ
Let the
กูเห็นภาพช้าจัดตอนเนี้ย ทุกอย่างคือ slow หมด คือถ้าคุณตื่นตี 2เป็นเวลา21 วันหรือเดือนหนึ่งหรือปีหนึ่งหรือ10 ปีอะแต่ถ้าวันนี้คุณนอนเที่ยงคืนอะคุณก็จะตื่นตี 2อีกเว้ย มันคือสิ่งมหัศจรรย์ พารา2 เม็ดไม่ก็เบียร์ เฮ้ยผมเบียร์หรือเหล้าวะ ไวน์ปะ ผมไปซื้อไวน์ติดบ้านมาดีกว่าวะ ไอ้ถ้าซื้อไวน์ต้องซื้อตู้แช่ไวน์ไปอีกพอซื้อตู้แช่ไวน์ทีนี้กินซื้อขวดเดียวไม่ได้แล้ว ต้องซื้อหลายขวดอีก พอซื้อหลายขวดกินคนเดียวไม่ได้แล้วชวนเพื่อนมาอีกเชี่ยชิบหายแล้วเสียหลายแสนแล้ว ไม่ซื้อไวน์แล้ว อย่าไปหาซื้อไวน์นะอันตราย ดีนะเมื่อกี้ผมวางแผนในหัวไว้ไม่งั้นกูเผลอซื้อไวน์ไปยุ่งเลยหลายแสนเลย
อันตรายกระเป๋าตังค์
ไวน์ขวดหนึ่งเป็นเหตุ ดีนะเป็นคนรอบคอบ
Defeated an enemy.
กูรับจบอีกแล้วไอ้เหี้ย
ผมไม่ออกหน้าบ้านเรา
มันก็ทิ้งกันหมดเลยวะ
เฮียไปไหนกันหมดวะ มันคิดว่ากูไหวปะวะ
ไม่ไหวอ่ะผมยังถ่ายไปแป๊บเดียวเลยเรื่อยเยอะกว่าพี่ทั้งสองเท่า
The enemy Dark Slayer has been summoned. Retreat!
เอาว่ะ เอาว่ะ
ไอ้เฮียโซนเห็นภาพชัดจัด
เหี้ยพลังแห่งการอดนอน
ไอ้เฮียภาพกูเห็นชัดจัด ให้ดูมูราดช็อตนี้ดี
โอ้ยออสักที
ฮึบ ฮึบ เป็นไง ฟรีจัดไอ้เฮียโจ๊กมันมาช่วยกูเลยเฮีย เฮีย มาไอ้เฮียกูทนไม่ไหวแล้วสัตว์กูจะกั้นหายใจลำแล้วแล้วกูจะลำเร็วขึ้น
Mega kill Mega kill
เฮ้ยมาดิเฮียกั้นหายใจลำ mega kill เฮียเกือบตายเมื่อกี้ถ้ามันแบบยื้อไว้สัก10 วิผมตายจริงเลยนะ เฮีย
10 วิ
จริง mega kill อ้าวกูทำอะไรอ่ะ
อ้าว
อ้าว ulti กูไม่โดนเหรอไม่ได้กด ulti ไปเหรอในหัวกูกด ulti ไปแล้วนะ
เดี๋ยวมันอยู่บนสองมันอยู่บนสอง รีทริกส์ อ่ะรีทริกก็รีทริกอ่ะถอยถอยถอยอ่ะถอย
ถอยเฮียอะไรมันเอารักก็แพ้แล้วจะกันยังไงเฮียสามทางยังเหนื่อย
ก็โจ๊กสั่งถอย
ตัด แม่งเล่นไปเกมตามเลยเฮียอ๋อ
เกมตามแล้ว
มันเล่นแบบนี้แหละเฮียเลยตามน่ะ เฮ้ยได้เทลได้เทล รอ หูเทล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 สวย
Ah.
มันตัวเล็กจะฉีดกู
เรียนอยู่นี่อยู่ที่ผม
ดีเล็ก
เอ้ยถอยอีอะไรโดนผลักเข้าไป อู้
Lady, my lips are like,
หู ทำไมกูได้ยินแต่คำสั่งถอยกู ไม่ได้ยินเสียง
whatever, I'll finish this later.
แอทแทกเลยวะ
อ้าวหูมึงหนวกเหรอกูพูดจนเจ็บลูกกระเดือกแล้วเนี่ย
มาจากเพื่อนดิ
<laughs> มีแค่กูคนเดียวเนี่ยที่เป็นสู้อยู่เนี่ย เอาดิไอเจมเข้าไปดิเจม สองคนพอไอ้เหี้ยไม่เล่นก็ไม่ต้องเล่น
เอ้าไป
มันโดดข้ามกำแพง กัน เกี่ยว โอ้ เหี้ย
ยังไง
ไม่เอาแล้ว
นะผมจะหมด เกี่ยว
Luck be with me.
เวงมันสะกิดไอ้เหี้ย มานาหมด
ถ้าเป็นผมนะดันล่างเว็บนี้คือชนะเลย แต่ไม่ทันละต้องดันตอนนี้ชนปุ๊บดันปั๊บเลย ไอ้เหี้ยต่ำไปอยู่ต่ำไปมาดิมาดิ อยู่ตรงนี้มองไม่เห็นอะไรหรอกมาดิมาดิเจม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 มาดิมาดิมาดิมา
Relationships are such a bother.
ดิ มันอยู่ในนั้นแหละโดดเข้าไปเลยน้องไอ้เทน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 ตายฟรีเทนมันจะโดดข้ามกำแพงมา
Watch me.
ฮะ
จับมันจับเอากูมองไม่เห็นมันอยู่ในย่ามันจะโดดข้ามกำแพง
เฮ้ยผมได้เทลผมได้เทลตามมาหน่อยตามมาหน่อย
ไกลมาก10 วิเลยน้อง
Lady, my lips are like,
ก๊อตได้ก๊อตไอ้เจม พอ
whatever, I'll finish this later.
เจมได้ก๊อตแล้ว
โอเคกูกลับก็ได้
Attack the enemy, Mirage. Slayer has been defeated. Clear minions in Dragon
ปล่อยกลาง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 
Our base tower is under attack.
ให้ที่ลิงกันไป
พี่กันล่างพี่ โอ้ยเหี้ยชิบหาย
เชื่อต้องเอ็นอันนี้หรอปล่อยสิเฮ้ย
เป็น
มึงจะอมไปทำส้นตีนอะไรวะ
ปล่อยดิ
Any ladies here that need saving?
ปล่อย
Our infinite Slayer is pushing.
เอาปล่อยบนนี่ ถอยมาหนึ่ง step ถอยมาหนึ่ง step รับช่วงต่อ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ผมไหวผมไหว
โอ้กว่ามันจะเดินถึงบ้านไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เจมต้องเล่นกับก๊อตว่ะพูดตรงๆไม่เล่นกับก๊อตไม่ไหวหรอก ดีแหลกมันเนติได้ว่ะ
Relationships are such a bother.
มึงต้องไปดันกลางว่ะ ไอ้โจ๊กมาบนที่
Retreat!
ต้องเอาเทนก่อน คนนี้ดาร์กอึดมากครับ ไม่กล้าเข้ากลัว เทวตีไปแล้ว เกียร์มูราดโอ้ย
Dance begin.
ตีบ้านหน่อย
Your team has destroyed a tower.
เหี้ยคุณสละเออ
Your team has destroyed a tower. Shinizu
An
ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้ยเยอะสุดเลยไอ้เฮีย
Double kill. An ally has been defeated.
อ่ะ ไอ้โจ๊กยืนเฉยทำไมอ่ะ
An ally has been defeated.
ฉันมาทำอะไรที่นี่
Our base is under attack.
เมกาคิวไม่มีความหมาย
คือไรนี่พี่บาว
อืม
กูท้อแทนอะไรไหมคนดูจะรู้สึกท้อเลยแล้วผมจะไม่ท้อได้ยังไงเออจริงไอ้เหี้ย แม่แล้วก็แบกไปเถอะ เล่นจนเหมือนเกมน้ำอยู่คนเดียว หันไปเพื่อนบอก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคนเดียวอะไร
โอเคมีน้องด้วยมีน้องด้วยอ่ะ
<laughs>
อ้าวกูได้ mega kill กูต้องทำขนาดไหนกูต้องแยกลากเข้ามาเล่นสองเครื่องไหมเผื่อจะให้กูมีกูอีกเลนหนึ่ง เกมมันเล่นยากไปหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยฝั่งนู้นไม่เห็นต้องทำเหมือนกูเลย ไม่ชนะแหละ